ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆลงทะเบียนขอเงินคืนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันนะคะก่อนอื่นไปที่ Google นะคะแล้ว search กันว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วลงไปที่เว็บไซต์ที่ลงท้ายด้วย CDP slash นะคะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเลือกเป็นบุคคลธรรมดาในกรณีเราไม่ใช่นิตินะคะ แล้วเราก็เขียนชื่อที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชน แล้วหมายเลขผู้ใช้ 12 หลัก แล้วกดตรวจสอบ พอกดตรวจสอบเสร็จมันก็จะไปหน้าที่ 1 ให้เรา พอหน้าที่ 1 ให้เรานะคะ มันก็จะขึ้นสถานะการขอ ใช้ไฟฟ้า จังหวัดนะคะ แล้วเงินประกันได้เท่าไหร่ เพื่อนๆจะเห็นข้างล่างรูปโทรศัพท์ซ้ายมือใช่ไหม ให้เพื่อนๆกรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะคะ พอกรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไปเสร็จ เพื่อนๆก็จะเห็นข้างล่างจุดๆเล็กๆซ้ายมือ 3 จุด ให้เพื่อนๆติ๊กเอานะคะ ว่าจะเลือกจ่ายผ่านพร้อมเพย์หรือว่าจะจ่ายผ่านบุ๊กแบงค์หรือว่าจะจ่ายผ่านเซเว่นในอันที่ 2 คือจ่ายผ่านบุ๊กแบงค์จ่ายผ่านบุ๊กแบงค์ก็ให้เลือกธนาคารไปนะคะ แล้วกรอกคำนำหน้านายนางสาว ชื่อที่อยู่หมายเลขบัญชีลงไปกรอกเสร็จแล้วก็กด ดำเนินการต่อนะคะ ในกรณีเลือกเซเว่นก็เลือกที่ 3 นะคะ เลือกเซเว่นเลือกที่ 3 แล้วก็กดดำเนินการต่อเลือกเซเว่นเราจะใช้ บัตรประชาชนอย่างเดียวนะคะ ถ้าเลือกผ่านบัญชีเราจะใช้บัตรประชาชนกับบุ๊กแบงค์เนี่ยค่ะ ทีนี้พอเราเลือกเซเว่นเราก็จะมากรอกนะคะ ก่อนที่เรากรอกเราต้องย่อรูปภาพให้เล็กลงก่อนนะคะ พอเราได้รูปภาพที่เล็กลงเสร็จ เราก็มาดึงไฟล์จากแกลเลอรี่ ดึงไฟล์จากแกลเลอรี่เพื่อเอาไปโหลด พอเราโหลดเสร็จเราก็กดยืนยัน ถ้าขึ้นสถานะสีเขียวคือเราใช้ได้กดดำเนินการ มันก็จะไปหน้าที่ 3 ให้ ถ้าขึ้นสีแดง หมายถึงว่าเพื่อนๆต้องไปย่อรูปภาพให้เล็กลงกว่าอีกนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้ ผ่านแบงค์นะคะ ต้องกรอกอันที่2นะคะ ต้อง โหลดบุ๊กแบงค์อันที่ 2 ด้วยนะคะ พอเพื่อนๆโหลดเสร็จมันก็จะไป หน้าที่ 3 ให้มันก็จะขึ้นสถานะขึ้นมาบอกเพื่อนๆแบบนี้เพื่อนๆลงมาข้างล่าง แล้วกดยอมรับ พอกดยอมรับปุ๊บ เราก็จะยืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ พอยืนยันเสร็จมันก็จะบอกว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ในระบบในกรณีที่ไม่ล่มนะคะ ใครเลือกผ่านเซเว่นก็เอาบัตรประชาชนไปรับเงินที่เซเว่นใครเลือกผ่านธนาคารก็รอรับเงินเข้าบัญชี ถ้าธนาคารกรุงไทยเข้าในวันเดียว ถ้าธนาคารอื่นเข้าภายใน 10 วันนะคะ เดี๋ยว รูปวิธีทำย่อให้เล็กลงไปดูท้ายคลิป เราไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปที่รูปเฟืองนะคะ บางโทรศัพท์บางรุ่น อยู่ด้านบนไปดูที่รูปภาพนะคะ แล้วกดไปที่ 1.1 นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รูปภาพที่ย่อเล็กลง แค่นี้ก็สามารถเอาไปโหลดกับไฟล์ที่แนบมาได้แล้วค่ะ